เดี๋ยวไปชนแก้วนี่ฮะชนแก้วนี่ฮะ คำหนึ่งตีสี่เราไม่เลิกนี่ฮะ
ไม่ได้กลับบ้านแล้ว
อ่ะทุกคนยกมือให้เพื่อน เยี่ยม เดี๋ยวไปชนแก้วนี่ฮะชนแก้วนี่ฮะ
A few moments later.
แดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีแรมดีสีทองก็มี เดี๋ยวเดินมาพวกเราหยิบยืนทั้งสุนทรภู่ชิดบูรพาท่านยังยืนเข้าใจ
คุณก็ดี
ล้วนเป็นผู้ยืนเสน่ห์เมรัย แดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลอง
ไม่มีบันดีสีทองก็มีบันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามก็หาเราไป เมื่อที่ลำไหลเสียงไทยสักหายสุรา
โอ้
เฮ้ยเขาผสมแล้ว นี่คนดนตรีให้ มันจางเกินมา
จางแล้วว่ามันไม่เห็น
ถ่ายเอาไม่ถ่ายมัน เอาไอ้สัตว์เอ้ย เราบอกกินไม่กิน เราเอากิน เอาไก่ สองวะ
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โลเลี้ยงยังทำพอพอนา
ดูดิ คนป่วยอ่ะ คนป่วยแค่ตายยังมา
ขอร้องเพลงหน่อยได้ไหมขอ
ไม่ได้
ได้ได้ ได้
เก้าใช่ไหม
เนี่ยชิลฟูชิลฟู
A few moments later.
เอาใหม่ ลืม Happy birthday to you. Hey hey.
Happy birthday
To you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน
ชีวิตทำให้ฉันเดียวดาย ทำให้ฉันเข้าใจ
พยายามห้ามใจไม่ได้
ผิดแท้ฉันเอาไว้ เหมือนไม่เข้าใจเรื่องที่เกิด ถ้า
เธอนอกใจจริงแล้วเธอทิ้งเข้าไปเธอ
ทิ้งฉันด้วยความจริงได้ไหม รักใครก็ไปเลย ที่ฉันยอม
ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเททุกอย่าง
เธอ
เฮ้ย จ้า
มันง่ายเกินไปใช่ไหม
อย่าไว้อย่าไว้อย่าไว้
โอ้ย
ถึงไม่ยศธาสดินาได้ถึงคนชั้นล่างก็ว่าทานไทยบางคนรักกันอยู่ที่ใจ บางคนรักกันจนแก่เท่าไม่ใช่รักกันไว้แค่เดา
6 hours later.
เศร้าฮักเลยจังใดใจมันฮักไปเบิดแล้ว
เบิร์ดที่อะไรกูยิง4 โมงเย็น
ตอนนี้เวลาประมาณ ตี 1นะครับผม เราก็ยังนั่งอยู่กันแบบมั่วๆอะ
ใด นอลงได้สั่งคำนอลงใด
อยู่กับอาจารย์ขิมด้วยนะวันเนี้ย แล้วก็อยู่กับอาจารย์ บอสด้วย มามาม่าอะไรกันอยู่ไม่รู้นะ
บอกเก่ง
อาจารย์แมวด้วยนะวันเนี้ยอยู่กับแมวด้วยนะวันนี้อยู่กับแมวอยู่กับเก่งนะอยู่กับขิมด้วยนะ
แมวกับหมาหมาไม่หมาไหม ไอ้อ้วน
ไป
ไปไหน
ไงล่ะ
ไปไหนเพื่อน
เยอะแยะครับ ไม่ไหวครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะ